ครับผม ก็เอ่อสวัสดีนะครับ สวัสดีทุกท่านที่ได้เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ ผมก็เอ่อก่อนอื่นเลยนะครับ ต้องกล่าวอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์นะครับ ก็วันนี้เป็นวันศุกร์นะครับ แน่นอนนะครับ วันศุกร์นี่มีความสำคัญกับมุสลิมเยอะมากนะครับ และสำคัญยิ่งยวดกับมุสลิมโดยเฉพาะมุสลิมที่เอ่อรักในการใช้น้ำหอมแบบพวกเรานะครับ ผมก็เอ่อวันนี้นะครับเป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่ผมจะอยากจะมาขอพูดนะครับ เกี่ยวกับน้ำหอมนะครับที่ผมใช้และเป็นหนึ่งตัวที่ผมรอที่จะใช้มานานมากเลยนะครับ โดยน้ำหอมที่วันนี้ที่เราจะทำการพูดถึงนะครับ เป็นน้ำหอมที่เอ่อเป็นกระแสหรือว่าถูกใช้มากที่สุดในน้ำหอมอาหรับเลยนะครับ ก็คือ ตัวนี้ครับ เอ่อเป็นตัว Imperial Valley นะครับ by Gissah นะครับผมหรือว่าภาษาภาษาอาหรับก็คือ Gissah นะครับ ก็ต้องเท้าความก่อนว่าตัว Gissah เนี่ยนะครับเป็นน้ำหอมแบรนด์จากเอ่อน่าจะคูเวตหรือเปล่าผมไม่มั่นใจนะครับผม แล้วก็เป็นแบรนด์น้ำหอมดังแบรนด์หนึ่งนะครับของเอ่อแถบอาหรับที่เป็นอ่าวเลยนะครับ ก่อนหน้านี้เรากล่าวไปแล้วว่าอาหรับนี่มีแถบที่เป็นอ่าว และก็มีแถบที่เป็นโซนแอฟริกาเหนือ ซึ่งแต่ละพื้นที่เนี่ยจะมีวัฒนธรรมที่เอ่อบางทีแตกต่างกันนะครับผมนะครับ โดยอาหรับอ่าวเนี่ยแน่นอนนะครับ สิ่งที่เขาชอบก็คือจะเป็นเรื่องของอาวุธเป็นเรื่องของบาคูรนะครับ ฉะนั้น ตัวนี้นะครับเป็นเอ่อเป็นตัวหนึ่งนะครับที่เป็นที่ถูกพูดถึงมากนะครับ โดยเฉพาะยูทูบเบอร์ฝรั่งนะครับ ก็รีวิวไปกันเยอะมากเลยนะครับ แล้วก็วันนี้เรามาลองพูดคุยกันนะครับ โดยเอออย่างที่เราทราบกันดีว่านะครับ ก่อนหน้าเนี่ยเราได้ใช้แบรนด์อาหรับ ยี่ห้อต่างๆนะครับล้วนแล้วแต่เป็นการโคลนกลิ่นโน้นโคลนกลิ่นนี้ หรือว่านำกลิ่นดังๆจากแบรนด์ที่เป็น counter brand หรือว่าแบรนด์ niche เนี่ยมาต่อยอดนะครับ แต่นะครับ ก็มีแบรนด์อาหรับอีกหลายๆแบรนด์นะครับที่ มีความ unique มีความเป็นตัวของตัวเองนะครับ วันนี้นะครับแบรนด์ที่เราจะพูดถึงก็คือแบรนด์อัลกิซอนะครับผม โดย แบรนด์ตัวนี้นะครับ ก็คือช่วงก่อนนั้นเนี่ยผมใช้น้ำหอมมาพอสมควรแล้วนะครับ จนกระทั่งถึงวันหนึ่งเนี่ยเราเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเเบื่อเลยนะครับ เพราะว่าอย่างที่เราทราบกันดีว่าบางทีเราไปดูโน้ตเนี่ยมันแค่เอาโน้ตตัวนู้นตัวนี้ไขว้กันไปไขว้กันมานะครับ ดังนั้น ผมเลยเบื่อนะครับ แล้วก็เลยลอง search ดูว่า อาหรับคนอาหรับจริง ๆ แล้วเนี่ยที่เขาใช้น้ำหอมมายาวนานเป็นพันปีเนี่ยนะครับเขาใช้น้ำหอมแบบไหนนะครับ ก็เลยไปลอง search ดูนะครับ ปรากฏว่า ตัวเนี้ยนะครับเป็นตัวหนึ่งที่เขาฮิตที่สุดแล้วผมผมขอใช้คำว่าฮิตที่สุดเลยนะครับใน หมู่อาหรับอ่าวเลยนะครับผมก็คือ Imperial Valley นะครับ โดยที่ ยูทูบเบอร์ฝรั่งเนี่ยนะครับเขาให้คำจำกัดความว่าตัวเนี้ยนะครับคือกลิ่นน้ำหอมที่คุณจะได้กลิ่นเมื่อลงประเทศเขาเลย เป็นกลิ่นที่พูดไปอาจจะดูเวอร์นะครับ เป็นกลิ่นที่คุณจะได้กลิ่นเมื่อไปอยู่ใต้ตึกอะไร ตึกเบิร์จคอลิฟาดูไบนะครับ หรือเป็นกลิ่นที่คนมักจะได้กลิ่นเมื่อไปอยู่ในห้างบินดาวูดนะครับ เป็นห้างดังของแถบนั้นนะครับผม ฟังดูอาจจะเวอร์นะครับ แต่ผมคิดว่านะครับ เป็นการอธิบายที่ได้ดีและก็ครอบคลุมมากนะครับ ถึงความฮิตของมันนะครับ ความฮิตที่ว่านะครับ คือตัวเนี้ย มีตัวที่เป็นตัวโคลนจากตัวเนี้ยเยอะมากเลยนะครับผม มีแบรนด์ที่ทำโคลนจากตัวนี้ไม่ว่าจะเป็นเอ่อเป็นตัว ผมจำชื่อเป็นไคไคไคคลาสสิกนะครับ เป็นตัวเลียนแบบตัวนี้ หรือว่าจะเป็นตัวเอ่อ เป็นตัวเอ่อบูลาเวนบาคูดนะครับ ก็เป็นตัวที่ทำพัฒนาต่อยอดจากตัวนี้นะครับ วันนี้เราผมก็ได้ลองหลายๆตัวแล้วนะครับ แต่วันนี้ขออนุญาตพูดถึงตัวที่เป็น original ก่อนนะครับ ดีขนาดที่ว่าเป็นน้ำหอมอาหรับดีขนาดที่ว่าแบรนด์อื่นถึงกับต้องโคลนกันเลยทีเดียวนะครับผมก็ มาลองพูดกันนะครับว่า ก่อนอื่นเลยนะครับ แกะแกะให้พี่ให้เพื่อนๆได้ดูก่อนนะครับ นี่ครับอ่า ผมซื้อมาในขนาดดูครับเล็กนิดเดียวเองนะครับ เทียบกับตัวน้ำหอมที่เป็นน้ำมันนะครับ ตัวนี้เล็กนิดเดียว ห้าสิบมิลลิลิตร นะครับ ห้าสิบมิลลิลิตร <laughs> ถามว่าทำไมซื้อขวดเล็กนะครับเอ่อต้องบอกให้คำเดียวต้องบอกได้ว่าคือตัวเนี้ย สำหรับผมนะครับ เป็นน้ำหอมอาหรับที่แพงแพงเหมือนกันนะครับ ตัวเนี้ยผมซื้อมาจากในแอปส้มนะครับ ราคาเนี่ยนะครับเอ่อก่อนใส่โค้ดเนี่ยประมาณ หนึ่งพันหกร้อย เลยนะครับผมผมใส่โค้ดลดลงไปลดมาเหลือประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะครับ ขนาด ห้าสิบมิลลิลิตร นะครับ จะเห็นว่าผมเนี่ยฉีดไปไม่เยอะนะครับ แต่ว่าลดไปเยอะเหมือนกัน จะถามว่าทำไมนะครับ เดี๋ยวจะโชว์ให้ดูนะครับครับ ก็ สิ่งหนึ่งที่ทำให้น้ำหอมผมลดลงไปเยอะนะครับ ในขณะที่ผมฉีดไปไม่เยอะเนี่ย คือ คุณดูครับ คุณดูตัว เอ่อไม่รู้ในกล้องมันจะเห็นไหมนะครับ คุณดูตัวเอ่อท่อของสเปรย์นะครับ มันใหญ่มาก มันหนามากนะครับ มันใหญ่มากเราเดี๋ยวผมฉีดให้ดูนะครับ ว่า มันรุนแรงขนาดไหนนะครับ ตัวสเปรย์เนี่ย เห็นไหม โอ้โห ออกทีแบบว่าแทบจะฉีดสองที่นี่แทบจะหลุดไปหลาย มิลลิลิตร เลยนะครับผมนี่นะครับอ่า งั้นไหนๆก็ฉีดแล้วนะครับเราลองมาคุยถึงเรื่องตัวโน้ตก่อนนะครับผมตัวเนี้ยนะครับจะเปิดด้วยกับความเป็น citrus นะครับเออเราอย่าไปคิดว่าถ้าเป็นน้ำหอมแถบอาหรับเลยเนี่ยมันเปิดแบบยังไงไม่ต้องเปิดด้วยกับกลิ่นอูดกลิ่นบาคูดเลยไม่ใช่นะครับ ตัวนี้เปิดด้วยกับความเป็น citrus นะครับ อ่ามีความเป็น citrus มีความเป็นเอ่อ เป็นอิตาเลียนนะครับเป็นเป็นเบอร์กามอตนะครับเป็นเป็นความ citrus จากเบอร์กามอตนะครับทีเนี้ยมันมีโน้ตหนึ่งที่มันมีความเผ็ดหน่อยๆนะครับผมผมก็เลยลองลองลองไปดูในในในเออในเว็บ Fragrantica นะเขาบอกว่ามันเป็นเออ pink pepper นะครับผมก็เออไม่เข้าใจเหมือนกัน ไม่เคยใช้ไม่เคยกินนะครับทีนี้เนี่ยให้เราเปรียบได้ว่ามันมีความเผ็ดนิดๆนะครับแต่ทีเนี้ยเออ หลังจากที่ใช้ไปแล้วนะครับ ในโน้ตตรงตัวกลางไปถึงตัวท้ายเนี่ยนะครับ ความหอมความเอ่อมหัศจรรย์จะเริ่มขึ้นนะครับ ตรงโน้ตที่เป็นตัวกลางเนี่ยนะครับ จะเป็นกลิ่นของหนังเพิ่มขึ้นมานะครับกลิ่นที่เด่นชัดเลยคือกลิ่นหนังนะครับ ให้ความรู้สึกเนี่ยผมแน่นอนนะครับ หนังก็เราพูดง่ายๆ คือผู้ชายใส่หนังก็จะต้องเป็นแนวเท่แน่นอน ผู้ชายใส่แบ๊วคงไม่คงจะไม่ใช่เอ่อผู้ชายที่ใส่หนังนะครับ อาจจะเป็นกลิ่นหนังขึ้นมานะครับ แล้วก็สิ่งที่ผมชอบที่สุดในตัวเนี้ยนะครับ คือเวลากลิ่นมันเริ่ม die down แล้วเนี่ยนะครับไอตัวหนังเริ่มจางไอตัวความเป็น citrus เริ่มจางเนี่ยนะครับ มันมีกลิ่นที่เป็นบาคูดหรือว่าเป็นกลิ่นที่เป็น incense หน่อยๆนะครับ เป็นกลิ่นที่เป็น incense หน่อยๆ เพิ่มเข้ามานะครับทำให้เอ่อน้ำหอมเนี่ยมีมิติเพิ่มมากขึ้นนะครับ ก็เอ่อเดี๋ยวเราลองลองลองดูในจากเดี๋ยวผมจะดูในจากใน Fragrantica ก่อนนะครับว่าโน้ตเนี่ยเขาเขียนไว้ว่ามีอะไรบ้างนะครับ จะได้เอ่อเผื่อให้เพื่อนๆนะครับลองไปดูนะครับ ก็คือตรง top note เนี่ยจะมี Sicilian bergamot นะครับ จะมี pink pepper มี delwana นะครับ ส่วน middle note จะมี agarwood นะครับเอ่อ white amber และโรสแมรี่นะครับ ส่วน base note นะครับที่ผมบอกก็คือเอ่อ leather musk นะครับ แล้วก็ vetiver นะครับอ่าส่วนตัวที่ผมบอกคือความเป็นบาคูดความเป็น incense เนี่ยนะครับเขาไม่ได้เขียนในโน้ตมา แต่ผมคิดว่ามีแน่นอนนะครับ เพราะว่าเวลาใช้เนี่ยนะครับ มันหอมมากเลยนะครับ ทีนี้ เขาเขียนว่ามีอูดก็จริง แต่ว่าอูดในตัวเนี้ยมันไม่ได้เป็นอูดจ๋าขนาดนั้นไม่ได้มีความเป็น animalic จนแบบว่ารู้สึกเป็นกลิ่นสาบคนนะครับ เป็นกลิ่นที่เอ่ออูดที่อูด ได้รับการเผาแบบ incense แล้วนะครับ ไม่ได้เป็นอูดกลิ่นสาบมากนะครับ ทีนี้เอ่อเหมาะ ตัวนี้นะครับเหมาะกับใครนะครับ ผมแน่นอนนะครับหนึ่งเลยต้องเป็นคนที่ชอบน้ำหอมแนวโทนอาหรับนะครับหอมตัวนี้นะครับเหมาะกับมุสลิมนะครับเหมาะกับมุสลิมแน่นอนนะครับ เพราะว่าเอ่อเป็นกลิ่นให้โทนของการที่เราจะไปอะไรไปละหมาดหรือว่าไปวันอีดนะครับอ่าแล้วก็อีกไม่กี่วันก็จะถึงวันอีดแล้วนะครับ มุสลิมคนไหนที่พี่น้องมุสลิมคนไหนที่หาน้ำหอมโทนนี้นะครับ ก็สามารถที่จะ ซื้อมาใช้ได้นะครับ ส่วนพี่น้องต่างศาสนิกนะครับ ก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าแต่อย่างที่ต้องย้ำกันเลยคือว่าต้องมี โอกาสได้ลองใช้น้ำหอมโทนอาหรับแล้วนะครับ ต้องชอบแนวแนวโทนอาหรับนะครับแนวแนว incense นะครับ ถึงจะชอบตัวนี้นะครับ ก็เพราะว่าเออหนึ่งเลยเนี่ยมันไม่ใช่มันเป็นแบรนด์อาหรับก็จริงนะครับ แต่ว่าราคามันไม่ได้จะถูกเหมือนแบรนด์ Lattafa แบรนด์เอ่อ Fragrance World นะครับ ตัวนี้แบรนด์ Gissah เนี่ยนะครับเป็นแบรนด์ที่เอ่ออาหรับเองใช้และก็ถือว่าเป็นแบรนด์เนมของอาหรับเลยนะครับผมนะ ก็ เอ่อสนนราคานะครับ ตัวนี้ผมซื้อมา หนึ่งพัน เอ่อ หนึ่งพัน หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะครับ หลังจากใส่โค้ดแล้วแต่ราคาเต็มเนี่ยประมาณ หนึ่งพันหกร้อย นะครับ ใครสนใจนะครับ สามารถหาซื้อได้ที่แอปส้มนะครับ พิมพ์ไปเลยนะครับ ตามนี้เลย Imperial นะครับผม by Gissah นะครับผม ก็วันนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ คลิปนี้อยากจะให้รับชมจริงๆ เพราะว่าแบรนด์นี้เป็นแบรนด์ที่ผมคิดว่ายังไม่ค่อยได้ดังที่ประเทศไทยนะครับ ใครมีโอกาสก็ลองหาซื้อมาใช้ดู ขอบคุณที่รับชมนะครับ ก็ขอโทษด้วยถ้าเกิดใครรอคลิปอยู่ เพราะว่าช่วงนี้ไม่ค่อยได้ทำเลย เพราะว่าอย่างที่บอกว่าบางทีเนี่ยมันก็รู้สึกเบื่อแล้วเหมือนกันนะครับ ถ้าชอบช่วยคอมเมนต์มาด้วยนะครับ จะติจะเตือนตรงไหนบอกได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ